นะครับประเด็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับการละเมิดเชื้อชาติการเหยียดหยามเชื้อชาติเกิดมากฮะในสหรัฐอเมริกาล่าสุดมีการระดมยิงคน เอเชีย ที่เชื้อสายสหรัฐอเมริกาเสียชีวิตไปถึงหกรายเลยทีเดียวสถานการณ์โดยรวมสหรัฐอเมริกายังใช้แนวรุกใช้หลักการ social sanction social sanction เป็นหลักการต่อต้านทางสังคม เพื่อที่จะเป็นมหาอำนาจในระหว่างนี้สหรัฐอเมริกาก็ยังคงมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะฮะการต่างประเทศมีประเด็นร้อนๆหลายประเด็นเลยทีเดียวครับ มาสตาร์ทในเชิงปรากฏการณ์สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ฟื้นตัวแรงนะครับหลังเรือเกยตื้นขวางเส้นทางนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับปิดลบทองคำนั้นก็ทำการปิดบวก ราคาทำการราคาทองคำนั้นก็ทำการฟื้นตัวถึง หกเปอร์เซ็นต์ เรือ ลำหนึ่งนะครับทำการเกยตื้นในคลองสุเอซก่อความกังวลเกี่ยวกับการส่งน้ำมันดิบ แต่ไม่ราคาน้ำมันดิบนั้นพุ่งสูงขึ้นนะส่วนวอลสตรีททรงตัวฮะแล้วก็หลังประธานเพจเฟดนะครับ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาเข้าให้ปากคำทางเศรษฐกิจกับสภาคองเกรส ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นดันทองคำปิดบวกเป็นครั้งแรก ในรอบสามวันที่ผ่านมานะครับเรื่องของ วัคซีนโควิด สิบเก้า ก็ส่องานเข้าฮะอินเดียก็มีการจ่อ นะครับเจอวัคซีนขออภัยเจอโควิดชนิดใหม่ ปรากฏว่าเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นฮะยอดตายการติดเชื้อรายวันสูงพุ่งสูงสุดในรอบปี อินเดียรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ นะครับ สอง ชุดนะฮะแล้วก็ปรากฏว่า ในขณะที่ประเทศแห่งนี้ต้องเผชิญกับยอดผู้ติดเชื้อและการเสียชีวิตพุ่งรายวันสูงสุดนับตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับตัวกลายพันธุ์ที่เจ้าที่เรียกว่ากลายพันธุ์สองตำแหน่ง นะครับถูกพบ เป็นอย่างมากกว่า สองร้อย ตัวอย่างในรัฐมหาราษฎร์นะครับแล้วก็รัฐทางตะวันตกที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างหนักและเป็นที่ตั้งของมุมไบเมืองหลวงของทางการเงินของอินเดียอินเดียถึงแม้ว่าจะมีวัคซีน ผลิตขึ้นเองแต่จนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ได้ นะครับ ข้อมูลใหม่ฮะก็ปรากฏว่าวัคซีนของเอสตราเซเนกาป้องกันโควิด สิบเก้า แบบแสดงอาการได้เพียง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับ เอสตราเซเนกาแผนผลการทดลองนะครับทางคลินิกล่าสุดในสหรัฐอเมริกาที่พบว่าวัคซีนตัวนี้มีประสิทธิภาพป้องกัน โควิด สิบเก้า ที่แสดงอาการได้เพียง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังการฉีดไปแล้วจำนวนสองโดส เบื้องต้นสัปดาห์นี้เจ้าที่สาธารณสุขได้ออกมาแย้งข้อประเมินของเอสตราเซเนกาที่อ้างว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพนะครับได้ดีถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยระบุว่าตัวเลขดังกล่าวอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ ล้าสมัยซึ่งก็เป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่โพลชาวเดนมาร์กหนึ่งในสาม ปฏิเสธ ฉีดวัคซีนของเอสตราเซเนกาซึ่งเป็นของมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดของอังกฤษนะครับ ผลการสำรวจล่าสุดนะก็ปรากฏว่าชาวเดนมาร์กหนึ่งในสามไม่ประสงค์จะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของเอสตราเซเนกา นะครับสองสัปดาห์แล้วที่เดนมาร์กนะครับเป็นประเทศแรกๆในยุโรปที่ตัดสินใจระงับการฉีดวัคซีนของเอสตราเซเนกา หลังมีรายงานว่ามีผู้ได้รับวัคซีนบางคนในเดนมาร์กและก็ประเทศอื่นๆเกิดสภาวะลิ่มเลือด อุดตันในสมองฮะสำหรับประเทศไทยก็ล่าสุดนะครับก็ปรากฏว่า ตอนนี้ นะครับประเทศไทยได้ทำการรับรองนะครับอย.ก็ ทำการรับรองของวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เป็นรายที่สามในประเทศไทยโฆษกของรัฐบาลรายงานข่าวดีบอกว่าอย.ของไทยเนี่ยนะครับ ได้ทำการรับรองวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน เป็นรายที่สามในไทยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่า ได้รับรายงานจากนายแพทย์ไพศาลดันคุ้มเลขาธิการอย.ว่าอย.ได้พิจารณาอนุมัติ วัคซีนโควิด สิบเก้า ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเป็นที่เรียบร้อยเป็นตัวที่สาม ที่รับการขึ้นทะเบียนโดยใช้ในประเทศไทยแต่ต้องใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น ขณะที่วัคซีนสามรายที่ขอขึ้นทะเบียนในประเทศไทยได้ขึ้นทะเบียน ให้ใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมายครบทั้งสามชนิดนะคือซีโนแวค เอสตราเซเนกาและจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้ปิดกั้น แนวการขึ้นทะเบียนและใช้วัคซีนในประเทศไทยและขอเชิญชวนให้ผู้ผลิตรายอื่นๆมาขึ้นทะเบียนเพื่อนำมาใช้ในประเทศไทย ให้คนไทยมีทางเลือกในการรับวัคซีนมากขึ้น นะครับซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็มีครบแล้วนะฮะวัคซีนโควิด สิบเก้า เรามีครบแล้วสามชนิดแล้วก็อีกสามชนิดที่ว่าเนี่ย วัคซีนที่ดีที่สุดก็หนีไม่พ้นของเอสตราเซเนกา นะครับจากการระดมทุนช่วยนะผู้หญิงนะครับชาวเอเชียอเมริกันที่ถูกเหยียดผิว นะครับก็ปรากฏว่ารวมเงินได้หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐช่วยยายเจอหนุ่มเหยียดเชื้อชาติต่อยหน้าในสหรัฐอเมริกา หญิงชาวชลาวัยเอเชีย นะชายชราเอเชียวัย เจ็ดสิบห้า ปีรายหนึ่งถูกหนุ่มเหยียดเชื้อชาติเล่นงานบนท้องถนนในสหรัฐอเมริกา นะครับได้รับเงินบริจาคเป็นค่ารักษาพยาบาลเกือบ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามสิบเอ็ด ล้านบาท และเธอได้ใช้มันเพื่อทำการต่อสู้การเหยียดสีผิว นะครับเธอชื่อว่าเสี่ยว เจินเซี่ยถูกชกบริเวณใบหน้าในซานฟรานซิสโกนะครับในสิ่งที่ตำรวจระบุว่าเป็นการโจมตีโดยปราศจากการยั่วยุใดๆ แต่ยายสู้ชกคืนและคว้าท่อนไม้ฟาดหนุ่มดังกล่าวเลือดกลบปาก เขารังแกคนชราเซียนกล่าวกับสำนักข่าว เค พี ไอ เอ็กซ์ นะครับเครือข่ายของ ซี เอ็น เอ็น หลังจากถูกโจมตีดังนั้นจึงฉันจึงได้ทำการสวนกลับซึ่งเธอบอกว่าจะเอาเงินส่วนนี้ นะครับบริจาคให้กับองค์กรเพื่อพิทักษ์เรื่องสิทธิมนุษยชนทั้งหมด ในขณะที่เกาหลีเหนือยิงจรวดอย่างน้อยสองลูกท้าทายโจไบเดนคาดเป็นขีปนาวุธ เกาหลีเหนือยิงจรวดอย่างน้อยสองลูกนะครับ สงสัยว่าน่าจะเป็นขีปนาวุธจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ในเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและก็สหรัฐอเมริกานับเป็นการทดสอบครั้งแรกๆตั้งแต่โจไบเดนเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับในขณะที่ เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะหนุ่มไต้หวันเปลี่ยนชื่อ กินซูชิฟรี นะครับ แก้กลับไม่ได้อาจต้องใช้ชื่อปลาแซลมอนตลอดชีวิตนะ <laughs> ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนชื่อในไต้หวัน เป็นชื่อปลาแซลมอนหรือกุ้ยโอวีนะครับเพื่อนำไปอ้างสิทธิ์กินซูชิฟรีในร้านอาหารแห่งหนึ่ง นะครับชายคนหนึ่งเพิ่งทราบว่า ในเวลาต่อมาเขาได้สิทธิ์ในการเปลี่ยนชื่อครั้งสุดท้ายไปแล้วและอาจต้องใช้ชื่อดังกล่าวไปถาวร ซูชิโร่นะเครือข่ายร้าน ซูชิสายพานชื่อดังของญี่ปุ่นนะที่มี ยี่สิบ สาขา ในไต้หวัน ประกาศบนหน้า Facebook ลดราคาหรือแม้กระทั่งให้สิทธิ์กินฟรีแก่ลูกค้าที่ใช้ในชื่อในบัตรประชาชนว่า กุ้ยอวีนะครับซึ่งเป็นภาษาจีนแปลว่าปลาแซลมอน แม้ข้อเสนอดังกล่าวจะถูกกำหนดไว้เพียงสองวันคือวันที่สิบเจ็ดมีนาคมและสิบแปดมีนาคมแต่พบว่ามีประชาชนชาวไต้หวัน จำนวนหนึ่งร้อยคนนะอยากกินฟรีรวมเปลี่ยนชื่ออย่างถูกกฎหมาย นะครับไปเป็นชื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับปลาแซลมอน นะครับก็ปรากฏว่าการเปลี่ยนชื่อมันมีราคาถูกนะฮะต่อมาจะเปลี่ยนชื่อกลับกลับไม่ได้อาจจะเป็นชื่อนี้ตลอดชีวิตก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งแปลกๆที่เกิดขึ้น ในขณะที่สองสวนะครับของสหรัฐอเมริกาสายเอเชียร่วมกับเทมมี่ดักเวิร์ดนะครับ ชาวอเมริกันเชื้อสายไทยนะครับยอมถอยไม่โหวตสวนคนของทรัมป์หลังทำเนียบขาว ปรึกษา ให้ที่ปรึกษาระดับสูงของ เอ เอ พี ไอ ให้ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสวเทมมี่เดกเวิร์ดนะครับและสวมาซีฮิโรโน นะครับล่าสุดยอมถอยไม่ทำตามคำขู่ที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้ จะสวนไม่รับรองแทนผิวขาว ตัวแทนคนผิวขาวของผู้นำสหรัฐอเมริกา รับรองเข้าดำรงตำแหน่งต่อสภาคองเกรสหลังทำเนียบขาวยอมตกลงเพิ่มตำแหน่งที่ปรึกษาระดับสูงที่มาจากเอเชียและหมู่เกาะแปซิฟิกให้เพื่อแก้ปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานเรื่องนี้สรุปสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการต่อรองอำนาจ นะของสหรัฐอเมริกาอ้างเรื่องของ สีผิว นะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะเรื่องของ Nike กับ เอช แอนด์ เอ็ม ปรากฏว่าโดนแบนในจีนหลังประกาศจุดยืนไม่ใช้ฝ้ายจากซินเจียง นะครับกระแสบอยคอต Nike แล้วก็ เอช แอนด์ เอ็ม นะครับในซินเจียงยังคงทวีความรุนแรงเกิดขึ้นชาวเน็ตจำนวนมากแห่รณรงค์ไม่ซื้อสินค้า นะครับใน อของทั้งสองแบรนด์ขณะที่นักแสดงจีนหลายคนประกาศฉีกสัญญาทางธุรกิจเพื่อตอบโต้การแบนวัตถุดิบฝ้ายจากมณฑลซินเจียง นะครับปมพิพาทล่าสุดขณะที่สหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรตะวันตกประกาศคว่ำบาตรเจ้าที่และหน่วยงานของจีนซึ่งเชื่อว่ามีส่วนเพียวพัวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การละเมิดสิทธิมนุษยชนในอุยกูร์ในซินเจียง นะครับเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว บี บี ซี ได้เผยแพร่ ผลตรวจสอบอ้างอิงวิจัยชิ้นใหม่ที่พบว่าจีนบังคับให้ชนกลุ่มน้อยนับแสนคนรวมถึงชาวอุยกูร์นะฮะทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวฝ้าย ด้วยมือเพื่อนำไปป้อนโรงงานแล้วก็สิ่งทอ ไนกี้และก็ เอช แอนด์ เอ็ม แถลง ตั้งแต่ปีที่แล้วว่ารู้สึกกังวลเมื่อทราบข่าวว่าชาวอุยกูร์ถูกบังคับให้ทำงานเก็บ ฝ้าย นะครับพร้อมยืนยันว่าบริษัทไม่ใช้ฝ้ายจากภูมิภาคนี้ในการผลิตสินค้า เรื่องนี้ถูกโหมกระพืออย่างมากนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรใช้บทลงโทษกับจีนนะครับโดยกลุ่ม สันนิบาต เยาวชนคอมมิวนิสต์ของจีน ได้โพสต์ข้อความผ่านบล็อกเหวยปัวนะครับบอกว่าคิดจะหารายได้จากจีนแต่ยังปล่อยให้ข่าวลือเพื่อบอยคอตฝ้ายจากซินเจียงงั้นเหรอฝันไปเถอะ นะครับสื่อของจีนก็ออกมาเสนอข่าวปกป้อง จากซินเจียงอย่างเต็มที่นะครับวิจารณ์จุดยืนของแบรนด์ทั้งสองค่ายนะครับ โดยได้แชร์คลิปที่มีความเห็นกระบวนการปั่นฝ้ายเกี่ยวกับซินเจียงที่มีการใช้เครื่องทุ่นแรงเช่นกัน นะครับและยังอ้างคำพูดของเกษตรกรชาวอุยกูร์ซึ่งบอกว่าผู้คนที่นั่นแย่งกันทำงานในไร่ฝ้ายเนื่องจากได้ค่าแรงดี สถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของจีนนะครับระบุว่า H and M คิดผิดที่พยายามทำตัวเป็นฮีโร่ผู้พิทักษ์คุณธรรมและจะต้องจ่ายราคาอย่างสาสมกับความผิดพลาดครั้งนี้ นะครับจากข้อมูลแพลตฟอร์มของ e-commerce ในจีนอย่างน้อยสามราย นะครับ ที่เลิกจำหน่ายสินค้าของ H and M แล้วก็นักแสดงอย่างอี้ป๋อนะครับ หวงซวงนะครับและ วิกตอเรียชงนะครับ ต่างออกมาประกาศยกเลิกสัญญากับแบรนด์นี้โดยซ่งได้ย้ำว่าผลประโยชน์ของชาติอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ขณะเดียวกันแฮชแท็กนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นกลายเป็น เทรนด์ยอดนิยมในหัวเป่ยนะครับเวยเวยปัวขออภัยฮะเวยปัว โดยมียอดวิวแล้วกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านครั้ง ทั้งนี้ ดูเหมือนบริษัทเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกระแสแอนตี้ที่เกิดขึ้น H and M China นะครับได้ออกมาแถลงยืนยันว่าบริษัทไม่มีจุดยืนทางการเมืองใดๆและยังคงมุ่งมั่นจะลงทุนในจีนต่อไปในระยะยาว ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็น เรื่องของสถานการณ์ในพม่าหลังจากที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะกฎอัยการศึกในพม่าเหตุการณ์ในพม่าก็เงียบเหงาลงฮะงบ ม็อบก็ฝ่อลงมีการอพยพ ออกจากพม่านั้นเป็นจำนวนมากเนื่องจากมีการกวาดล้างอย่างหนัก ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็รุกจีนฮะด้วยข้อกล่าวหา นะครับเรื่องของซินเจียงจนถึงขั้นนะครับมีการบอยคอต นะครับจาก Nike และ H and M นะครับที่จะไม่ใช้สินค้านะครับฝ้าย จากซินเจียง นะครับขณะเดียวกันสื่อสังคมออนไลน์ในจีนก็ประกาศเช่นกันว่าจะไม่ใช้ Nike และก็ H and M เป็นการตอบโต้ นะครับแล้วก็ปรากฏว่า เป็นสสนะครับของ สหรัฐอเมริกาแทมมี่เดกเวิร์ดนะครับกับสองสสของพรรคเขาเนี่ยก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็ยอม ที่จะโหวตให้ คนของโจไบเดนเข้าดำรงตำแหน่ง นะครับหลังจากที่มีการตกลงฮะข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งมากขึ้น ตอนนี้จีนก็ทำการพยายามจะรุกกลับคืนใช้หลัก Social Sanction หรือการต่อต้านทางสังคมเล่นงานสหรัฐอเมริกา นะครับ Nike กับ H and M ก็พยายามที่จะแสดงตัวเป็นฮีโร่ที่เกิดขึ้นในเชิงงานวิเคราะห์ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับถ้าดูผิวเผินเนี่ยระหว่าง H and M Nike ที่บอยคอตเรื่องฝ้ายในซินเจียงประชาชนที่เดือดร้อนที่สุดคือประชาชนในซินเจียง นะครับไม่ใช่สหรัฐอเมริกานะครับประชาชนในซินเจียงที่ทำการ อาชีพเรื่องของฝ้ายได้รับผลกระทบนะครับโดยสหรัฐอเมริกาอ้างสิทธิมนุษยชนการละเมิดสิทธิมนุษยชนขึ้นมาแต่มีการโหวตใน ยู เอ็น สหรัฐอเมริกากลับไม่ยอมโหวตที่จะให้มีการดำเนินการอย่างหนักกับผู้ที่ประเทศที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะเชื้อชาติซึ่งเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา นะครับประเด็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับการละเมิดเชื้อชาติการเหยียดหยามเชื้อชาติเกิดมากในสหรัฐอเมริกาล่าสุดมีการระดมยิงคน เอเชีย ที่เชื้อสายสหรัฐอเมริกาเสียชีวิตไปถึงหกรายเลยทีเดียวสถานการณ์โดยรวมสหรัฐอเมริกายังใช้แนวรุกใช้หลักการ social sanction social sanction เป็นหลักการต่อต้านทางสังคม เพื่อที่จะเป็นมหาอำนาจในระหว่างนี้สหรัฐอเมริกาก็ยังคงมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ มีปัญหาเรื่องของน้ำมันนะครับมีปัญหาเรื่องของโควิดเพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ได้ถึงแม้จะมีการฉีดวัคซีนไปแล้วก็ตาม นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้มี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน